ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ เช้านี้ผมก็มา ดูนาของเราอีกแล้วนะครับวันนี้ ผมจะมาดูว่า นาของเราตอนนี้ โผล่หรือยังเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับนาของเราอยู่ที่ข้างหลังผมนี้ครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ นาของเราก็ได้อยู่อายุเขาก็ได้อยู่81วันนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ ว่า81วันนี้เขาจะโผล่หรือยังครับ ตอนที่คราวที่แล้วผมก็มาดูเขาท้อง ตั้งท้องอยู่นะครับแต่ยังไม่โผล่ครับวันนี้วันที่81แล้วครับ เราปลูกวันที่12มิถุนายนนะครับวันนี้วันที่3กันยายนนะครับ ก็ได้ประมาณอยู่81วันนะครับ ครับก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันต่อไปนะครับเรามารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็โผล่ก็ออกมาหมดแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมเพื่อนดูนะครับตอนนี้เขาก็ออกรวงแล้วครับ แต่ข้าวกข 85ตอนนี้เขาโผล่มา ออกรวงเต็มที่แล้วครับ นี่ครับ ดูนะครับท่านผู้ชมเพื่อนดูนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ครับกข 85ข้าวเมล็ดพันธุ์ของเรา ตอนนี้อายุได้81วัน เขาก็ออกรวงออกมาแล้วนะครับ สมกับที่เรารอคอยมาเขาจะออกวันไหนจะโผล่วันไหนก็วันนี้ก็ ครบ80วัน81วันเขาก็โผล่ออกมาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ เขาจะออก ใบเยอะนะครับ นี่ครับ ครับเขาก็ออกมาแล้วครับตอนนี้เขาก็ นะครับตรงกลางไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่า ตรงกลางไม่ค่อยเห็นนะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ดูนะครับ แต่ตรงริมคะนานี่ก็เห็นชัดครับ นี่ครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ คราวที่แล้วผมมาดูว่าประมาณ1อาทิตย์หรือ 5-6 วันก็โผล่ ก็ออกมาจริงๆนะครับ หลังจากที่เรามา ดูวันนั้นแล้ววันนี้ผมก็มา นี่เขาก็โผล่ออกมาแล้วครับเต็มไปหมดเลย นี่ครับสวยงามมากครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับ น้ำตอนนี้เราก็ข่างออกแล้วครับเพราะว่า ถ้าน้ำเยอะมันก็ ข้าวมันจะล้มนะครับ ตอนนี้เราก็ข่างน้ำออกนะครับ อายุเขาเก็บเกี่ยวก็ประมาณ100 กว่าวันนะครับ110 120 วันนะครับ เราก็จะได้เก็บเกี่ยว นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ได้อยู่ประมาณ80 กว่าวัน80 วัน นี่ข้างบนนี้เขาปลูกทีหลังครับยังไม่ออกครับยังเล็กอยู่ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าบ้านเรานะครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ฝนฟ้าไม่ตก มา2 วัน 3 วันแล้วครับวันนี้ก็ อย่าเพิ่งตกนะครับตอนนี้ข้าวเพิ่งออกรวงนะครับเขากำลัง จะผสมเกสร ครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับเมล็ดพันธุ์กข 85ครับ ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆตอนนี้ข้าวของเราก็โผล่ออกมา ออกรวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เราจะพ่น ปุ๋ยฮอร์โมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อบำรุง เมล็ดมัน และรวงของเขา ที่จะสร้างน้ำนมสร้างเมล็ดต่อไปนะครับเราก็จะพ่น ฮอร์โมนพ่นปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเวลาผมจะพ่นฮอร์โมนพ่นใช้โดรนพ่นนะครับเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ตอนที่เราจะพ่น ปุ๋ยบำรุงใบบำรุงรวงบำรุงเม็ดของเขาครับ ครับ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้รับชม ต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับ